ร่มตอนเดียว ยี่สิบสาม นิ้ว คือร่มตอนเดียวขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ หลายคนนะครับเข้าใจผิดนะครับว่าร่มตอนเดียว ยี่สิบสาม นิ้วคือร่มตอนเดียว ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ เวลาวิธีวัดนะครับวัดตั้งแต่ปลายร่มนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับถึงนี่เลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็ตามขนาดที่เหมาะสมเลยก็คือขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนั่นเองครับ คือบางที่แบบต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกว่า ยี่สิบสาม นิ้วครับ แต่ที่ประเทศไทยเขาเรียก ยี่สิบสี่ นิ้วครับ เพราะว่าวัดจริงแล้วได้ ยี่สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะครับ นี่ครับ อย่างร่มที่ผมถืออยู่นี้ครับ ก็คือร่มไม้เท้าขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ยี่ห้อธนาคารร่มรวยนะฮะ นี่ครับ ด้านในก็มี ยู วี นะฮะ กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดี ปลายร่มมีด้ามจับแบบไม้เท้าถนัดมือเปิดแบบออโต้นะครับ ปลายร่มนะดูครับ มีปุ่มยางกันล้มกันลื่นอย่างดี ตัวนี้นะครับขายส่งยกกล่องนะฮะหนึ่งกล่องมี สี่สิบแปด คัน ขายส่งมีคันละ เจ็ดสิบ บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิมพ์สติกเกอร์ให้ฟรีพร้อมติดด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวย ช่องทางการติดต่อของเรา ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 รายแอดของเรา เอส ไอ ที ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวย